มื้อนี้สิมาซื้อดอกไม้ไปปลูก อยู่ Home Depot ข้างในเขาสิขายพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับ พวกปลูกพวกบ้านพวกแบบ พวกเครื่องมือพวกไม้พวกอิหยังต่างๆ แล้วบัดนี้อีกโซนหนึ่งเขาแบ่งมาเป็นขายพวกต้นไม้เพราะว่ามันสิเข้าหน้าซัมเมอร์แล้ว คนมาหาซื้อต้นไม้ไปปลูก ปานทองก็ได้หลายดอกอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ได้สองดอกนี่ล่ะว่าสิไปปลูกอยู่อั่นนอกซานนี่อเมริกา คนเขาเจ้ามักปลูกต้นไม้เดะสิเข้าหน้าแล้ง อืมเขามักปลูกดอกไม้ ไม้ประดับ ไม้อิหยัง พาเข้าไปเบิ่ง ต้นอิหยังแหน่ นี่อิหยังคือดอก ต้น โอ้ ดอกอันนี้คือเป็นตางามแต่คันมันออกดอกแหม ต้นอิหยังวะนี่ นี่ยี่สิบสี่เหรียญพี่น้องต้นนี้เกือบยี่สิบห้าเหรียญห้าเหรียญ ฉันเน้นไม้ดอกเด้อค่ะมื้อนี้ปานเน้นไม้ดอก ก็ได้หลายต้นอยู่ รอคุณสามีมาอืมสวนดอกไม้คนเข้าคิวรอหลายหลาย จ่ายเงิน เขามาซื้อ ปุ๋ยซื้อดิน ทางนั้นมันสิเป็นพวกปุ๋ยพวกดิน ดินที่เขาผสมแล้วเราก็แค่เอาไปเทแล้วก็ปลูกได้เลยจั่งซี้นะ แล้วก็มาต้นไม้เอาต้นไม้อยู่นี่นี่พวกต้นไม้ต่างต่าง ประมาณนี้ ดอกอันนี้คืองามแท้ฮึป๊าดกระถางละสามสิบสี่สามสิบห้าเหรียญบ้านเราก็สิบ่ตกพันกว่ากระถางละพันกว่านี่ล่ะ ปานทองได้ ได้ดอกอันนี้ ประมาณ ของของปานนี่ตกอยู่ที่จักเหรียญอันนี้แปดเหรียญเดะนี่ อันนี้แปด ประมาณเกือบสองร้อยกว่าสองกระถางละสองร้อยกว่าเหรียญ อืม คือผักกะเดาแท้นี่ แม่นผักกะเดาบ่ โอ้ มันคือต้นผักกะเดานี่เนาะ แต่บ่แม่น โอ้ มันต้นดอก ต้นกุหลาบบ่ เออ แม่นกุหลาบหิน อันนี้ต้นกุหลาบหิน บ่มีเวลาเบิ่ง โอ้แต่คือใบยะนางให้เนาะ นี่แหมคือใบยะนาง เออ มันมีคำถาม why buy พะซั้น <laughs> อันนี้พวกกระถางพี่น้อง ถาง อันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ พวกกระถาง พวกอิหยังซี้ล่ะ ส่ำนี้ล่ะเนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งต้นไม้ต่ออีกก่อน